สบายดีพ่อแม่พี่น้องมืัอนี้ก็มาพ่อก็เบาเคียวคือเก่านี่พี่น้องแน่มักเรียนมักเรียนพามักเรียนมาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินมักเรียนมันเบาเคียวเด้อมังเรียนกันมักเรียนเบาเคียวก็บ่เคยพาพี่น้องเป็นอยู่บ่เป็นอะไรถ้าพาคือสบายอะไคิดจัดคิดจัดรถ อันนี้มักเคลียนมันเล่นไปไม่อยากสุกก็ได้ดิป็ดจากโตแล้วมันเป็นสีไรโซดโสดยังบ่ได้ยอะพาบ่เป็นมองพนพาคืองไงเนาะพี่น้องเนาะนี่นะเป็นแล้วมาพิชิ์กันตัดทกลางก่อนหน่อมเมนต์บอกเจียดกัน ราลองมือตะการอัอนนี้านอ,อย่งไรบ้านนอกบ้ายเละๆรงกลางอ่ะเพื่อสีหอนมักเรียนกาบน้ำมักเรียนยังไงมีแต่กาบเอ้าลูกใครบ้ามา <c oughs> <c oughs> เพื่อสิได้กินทุลังทะเล

Làng vô phòng mưa Ồ, dạ, khen, khen. cái sáng này lái anh chạy bát chạy Cô ơi Dạ khen ออกมาออกมาคนบระเป็นแหมความเนมในเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยมามามากินเลยยังกินแล้วแน่ผู้ที่สองเนี่ยง่ายครับก็เลยเรื่อกอันเต็มเอาบอกพี่น้องมามากินดมกัน ผู้น้อยตัวนี้ผู้น้อยผู้น้อยแต่ก้องนอกมุมในี้เนี่ยขาวขาเาต้องเอามากันได้สามผู้โอ้สามผู้นี่ประมาณเท่าไหรเนี่ยโอ้โหบอกราคามาก <laughs> มาพี่น้องมาวันนี้มาได้สามผู้ไปไปกินน้ำกันพี่น้อง มาแม่พี่น like ้องมาพาแล้วองเราปุนณีทุเรียนสดๆด้ยพี่น้องเลยสดๆจากต้นเลยหอมบ่โอ้หอมมันก็ต้องหอมเนาะทุเรียนเนาะพี่น้องเนาะแซ่บบ่อะก็กบเนาะตรงนี้ อ,อ,อันพรางเปนเ้อ่ะ <c oughs> <c oughs> อืมอันพาลงเปลี่ยนพี่น้องอืมแซ่บมันจะกินแล้วตัวแซ่บของก้อย เออนาองต้นาแล้ว <te> อ <le sushi> ือช่ปลินมะมวงแล้วหอมกับหอมหอมหอมชดกับดบเคยพานมือใชยมันจะกคนมีแต่พานมือเบาเขียวคนเดียว ามามาว,วันแรกครับมาเป็นมืชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามมาบอกเงี้ยนะเด้อพี่น้องเอ้พี่น้องเด้อมาลินนล่นพันลิ้นพันลิ้นพันเลยมันแสบมันแห้งว้าวข้าศึกกันได้เรายานคนหยาดว้ามวมาคนทำตะไคเด้อพี่น้องเด้อไปที่โลอ กดชับสไครป์ช่อง Youtube ช่องเดียวพี่น้องเบาเขียวแาแนลฮะทำก็ขับเิ้งแล้วนี่ละเดี๋ยวกินมังคุดอันน้ำเบาเขียวเด็ด <c ười> <c ười> ปาก ยังไ่าติดปากโอ้เรียนกับติดปากเนาะแสบป่ะเจ้แสบแหงบ่าเคี้ยวกับนายบอนยูพี่เนาะไอ้นายบอนทำงานหรือว่าตกงานก็่าแมเนก็เลยหนุ่ยนาอยู่บอนไม่ จักเสียจังไดเนาะพี่น้องเนาะเมื่อบ้านเฮากเอออยู่แต่ว่าบเกี่ยวกยงหงนเียงอบเียงคัวจังไดก็สู้ต่อบเกี่ยวว่าบ่มน้องอ บ้างไงเนาะแค่จะกินหมดเนาะปัดเดียวกินหมดบ่ได้ใช่หอนไงเหรอจ้ะหอนไงเจ๊จากกิโลหน่อยเนาะนะประมาณอันนี้โลนึงแล้วนี่ยประมันทามันนะครับแกะแล้เหรอโลไปปะใช้ยังบมเดลพาประมาณสามโลโอ้เต็มปากอีกเป็นอย่างไรก็ว่าอืมอ้าโกอ้าวหมอดนี่กะ เจบเคลิเป inh ียงเขานี่ยน the oh okay. ้องพี่น้องเคลิปกินทุเรียนก็จบเท่านี้แหละแล้วก็มาบอกพี่บอกน้องเอาเขียวใหญ่บัน็ิงานเริ่มต้นใหม่อีกครั้งจังไดก็จะลืมเป็นกำลังใจให้เบาเขียวเลยเด้อผมเองพี่น้องเด้อทุกการกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ช่องยูทูบช่องเดียวเบาเขียวชาแนลหอนี่กับเบาเขียวกับ มาเรียนกับคอลาพีละน้องไปก่อนเ้อะพวกกันนาพ่อกันใหม่เอา้าสบายดี